สวัสดีครับนอนๆเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องตามเหมียวมา ตอนนี้เหมียวอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม แต่ไม่ได้จะพาเพื่อนมาเที่ยวที่พักที่จังหวัดนี้หรอกนะ เหมียวมาแวะมาซื้อกุ้งเป็นก่อน ร้านนี้ชื่อร้าน JP Fishing นะจ๊ะ หน้าร้านเป็นแบบนี้ แล้วก็มีกุ้งเป็นขาย ด้วย นี่เหมียวก็จะแวะมาซื้อกุ้งเป็นก่อน ใส่กระเป๋า ฟอเต้ออกซิเจนฟอเต้วันนี้เราจะเดินทางไปที่บางตะบูนจังหวัดเพชรบุรี ส่วนชื่อที่พัก จำไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอกันที่ที่พักระหว่างนี้เดี๋ยวเหมียวซื้อกุ้งเป็นเสร็จเหมียวจะพาเพื่อนไปเที่ยวตลาดร่มหุบด้วย อาจจะไปซื้อเหยื่อแล้วก็แวะกินข้าวก่อนนะจ๊ะ งั้นเดินทางไปพร้อมๆกันเลยละกัน ไป เพื่อนเราถึงตลาดแม่กลองหรือตลาดร่มหุบกันแล้วนะจ๊ะโอ้ย แว่นมันเบี้ยวๆวะวันนี้
พี่ดูดิข้างหน้ามีให้ดู
ใน ถึงแล้วตลาด บรรยากาศในตลาดนะจ๊ะเอ้ยแต่วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะ หลวม
อ้าวไม่มีเนื้อนี่หว่า
หมดแล้วมีแต่ตูด
อ๋อเนื้อยังไม่สุกใช่ไหมครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวมา ปลาเยอะมาก ใครมีร้านเด็ดๆบอกได้นะ เดี๋ยวรอบหน้าจะได้แวะมา
แล้วก็อันนี้ครับ
อันนี้เราก็แวะไปเรื่อยนะ อยากกินอะไรเราก็ซื้อ
ได้แล้ว20ครับได้ครับ
ไอ้รางรถไฟที่เขาหุบล่มอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
รีบเดินรีบเดินนี่มันจะเป็นอย่างนี้เขาจะอย่างนี้สถานีแม่กลองนี่ฮะ นี่อันนี้คือ ล่มที่เขาจะหุบรางรถไฟมานะฮะ เอา เรารีบจำอ้าวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินกันดีกว่า หิวแล้วหิวแล้ว อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
เดินริมๆนะคะรถมาฮะ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรามากินประจำเราชอบเมนูต้มยำของที่นี่ นี่ ร้านนี้นะคะ อันนี้เกาเหลาหมูต้มยำของ คุณแจ๊ค เผื่อเพื่อนแวะมาเที่ยวแวะมาลองได้ อันนี้เรามาเดินในตลาดสดแล้วนะ ก็จะมีของอาหารทะเลสดๆนะฮะ โอ้ยต้องระวังรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะ นี่ใช่ไหมปลาทู คุณพี่เขายังคงค้นหาเหยื่อของเขาต่อไป
คือต้องเป็นปลาทูที่ว่ายสวนกระแสน้ำ
อ๋อ ต้องเป็นปลาทู ที่แข็งแรง สามารถว่ายสวนกระแสน้ำได้เท่านั้น นะฮะ เดี๋ยวคอยดูถ้าเกิดว่าเดินไปไม่มี เดี๋ยวเขาก็เอาไปกลับไปเอาร้านแรกอยู่ดีอ่ะ
โอ้มันเป็นเพราะเปิดดวงนี้ดวงเดียว
มันอันตราย
ยัง
ดับเงินเนี่ย ดับเงินใหญ่มาก
ปลาน้ำดอกไม้ก็คือปลาสากนะฮะ ปลาเยอะมากตลาดเนี้ย <coughs>
ถ้าสวนกระแสน้ำมามันจะโล120
อ๋อ สุดท้ายเขาเอาที่
ผมซื้อไม่ถึงโลได้ไหมครับ
ราคาถูก
อ๋อครับครับ
นี่
เดี๋ยวไปตกปลานะเดี๋ยว
แม่ค้า บอกว่าซื้อกี่ตัวก็ขาย เพื่อนดูปลากระพงโลละ160 บาท อันนี้ปลาอะไรอ่ะ อุ้ย
ไม่หลามไม่หลาม
มีฉลาม
นี่เคย
โอ้อังเกยโล170เดี๋ยว
เมื่อกี้ของผมกี่บาทนะ
ปูม้านึ่งไหมคะ เวลาไปนั่งตกปลา กินได้
<laughs> แม่ค้าขายเก่งมาก
อร่อยนะเนื้อหวานมากเลย
อันนี้ปลาตาเดียว130ถ้า2ตา260นะ
สารเล่น
มีปลาอินทรีด้วย นี่ฮะร้านนี้ ชบา อะไรเนี่ย ป้อม
ปลาทูเนื้อนิ่มมันจ้า
ไป สรุปว่าเราเลือกที่ราคาถูกที่สุดนั่นนะคะเพราะเราเอาไปตกปลานะคะ <laughs> จบ ป้าเดี๋ยวเรากลับแล้วขึ้นรถ เกือบจะได้ขึ้นรถแล้วนะคะพี่แจ็คโดนไก่ย่าง ของโปรดนะฮะ
นี่ครับแม่ค้า
นี่
กี่ไม้วะเนี่ยไม่นับเลย
ซื้อไก่ย่างก่อน เป็นตลาดที่ของกินเยอะมาก กว่าจะพ้นโดนไปเยอะแล้ว
82บาท
ราคาก็ถูก แวะมาเที่ยวแวะมาซื้อกับข้าวไปกินก็ได้นะแล้วก็เอาไปนั่งตกปลา
นี่ครับเดี๋ยวผมหยิบให้2บาทครับ
เราจะจบการซื้อได้หรือยังคะ ไม่จบนะคะ แวะต่อกันที่ร้านขนมหวานนี่
ฟักทอง
ก็ทองแล้วกัน เท่าไหร่ครับ
30ค่ะ
30เองอ่ะ
ตามสโลแกน กินข้าวและกินหวาน
กลับละ
กลับได้ยัง นี่ไง ชื่อ ก็ชื่อบางตะบูนโฮมสเตย์เลยนะ เลยแหละ ใกล้ถึงแล้วนะครับ อีก100 เมตร จริงที่บางตะบูนเราเคยมาหลายที่แล้วนะแต่ว่าที่นี่เรายังไม่เคยมาเลยก็เลยมาทำ YouTube ถ้าเราได้ปลาจากที่นี่เพื่อนก็จะได้เห็น YouTube คลิปนี้นะคะ บางตะบูนโฮมสเตย์เข้าไปในรั้วของเขาเลย แต่ว่าเราจองหลัง
ที่แบบ
แยกออกมา
ใช่
เป็น private เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยแล้วก็ไปพูดตรงนั้นทีเดียวดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนจะไม่เข้าใจ นี่ บางตะบูนโฮมสเตย์ เราถึงกันแล้วนะฮะ ลงมาแล้ว เรามา2คนแต่เราจองห้องใหญ่สำหรับ4คนเลยเพราะเราอยากได้พื้นที่ตกปลาส่วนตัว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างใน นี่เขาจะเป็นหลังๆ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 แบบนี้
ทุ่มหนึ่ง
เขาเป็นร้านอาหาร
นี่ประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้น้ำกำลังเริ่มขึ้น
น้ำลง นี่ บ้านหลังนี้ของเรา
แต่ถ้าเราไม่ชอบบ้านนี้ จะเปลี่ยนหลังก็ได้
เปลี่ยนได้เลยเหรอตรงไหนอันนี้
นี่ไงหลังนี้ไง หลังนี้เป็นกระจกลองดูก่อนไหมล่ะ อันนั้นสองคน
แล้วตกปลาตรงไหนอะ
นี่ไงลงไปนู่นเลย
ตรงนี้เหรอ
ยาวไปเลย
ไปดูป่ะ
เอาไปดูไปดูไปดูกันไป
ตรงนี้มันมีไอเนี่ยอะไรอ่ะเขาเรียกอะไร
ได้มันมี
เนี่ยพี่จะตีไม่ได้นะ
อันนี้คือ
โอ้ยเนี่ยแต่ว่าปลามันชอบมาอยู่นะเนี่ย
ใช่ใช่ถูกต้อง
พี่ก็ตี
แต่อันนี้คือเราชะลอน้ำไม่ให้มันเซาะ
อ๋อ
นี่ไง
อ๋อ
ตลิ่ง
ที่นี่บางตะบูนโฮมสเตย์ทีแรกเรากะจะเอาหลังนู้นปะที่เป็น4คน เราคิดว่ามันจะเป็น private แต่ พอเรามาถึงที่พักจริงมันมีหลัง2คน
ไม่ว่างเลย
ที่เป็น private แล้ววันนี้ก็ว่างอยู่ แล้วเราก็มีสะพานตกปลาส่วนตัวของหลังนี้ด้วยอ่ะ วันที่เรามานะราคาสำหรับ2คนบ้าน1หลัง 1,000 บาทเท่านั้นรวมอาหารเช้าอีกเดี๋ยวพาไปดูในบ้านพร้อมๆกันเหมียวก็ยังไม่ได้เข้าไปดูเหมือนกันเดี๋ยวไปเลย นี่เป็นสะพานของเรานะแล้วเราก็ได้บ้านพัก หลังนี้เป็นห้องแอร์เดี๋ยวไปดูข้างในห้องกัน เลิศหนา นี่ หน้าบ้านก็มีระเบียง มีโต๊ะนั่งกินข้าว ที่นี่สามารถสั่งกับข้าวให้เขามาเสิร์ฟตรงหน้าห้องได้ด้วยนะ กว้างๆเลย ตรงหน้าระเบียงก็มีไฟ แล้วก็มีรูปลั๊กไฟพี่สามารถเสียบออกซิเจนตรงนี้ได้ เยี่ยม เข้ามาดูในห้องกันครับ และนี่ก็คือห้องสำหรับ2คนราคา 1,000 บาท ห้องดีมากเลยครับ เตียงใหญ่นะฮะ มีผ้าห่ม ผ้าขนหนูให้ ห้องแอร์นี่เย็นเลย มีน้ำขวด 1.5 ลิตรให้ 1 ขวดนะคะ มีกาน้ำร้อน อันนี้น่าจะเป็นไว้สั่งกับข้าวนะ ทิชชู่มีแก้วให้4ใบ มีกาแฟให้2ซองนะคะร้านนี้น่าจะเป็นเมนูอาหาร แล้วก็ตรงนี้มี Wi-Fi ให้ด้วยนะคะ ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าพักนะคะ เช็คอินบ่าย2เช็คเอาท์เที่ยง มีข้าวต้มให้ด้วยมื้อเช้า 7 โมงถึง 8 โมงครึ่งงดใช้เสียงดังหลัง 4 ทุ่ม เพราะว่ามันจะรบกวนคนอื่น และมีเบ็ดตกปลาให้เช่าคันละ 100 บาทต่อคืน ดีมากพึบห้องนี้มีทีวีให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีพัดลมให้อีก1ตัว พัดลมเอาไปใช้ข้างนอกได้ เพราะว่าข้างนอกก็มีรูปลั๊กไฟ ในนี้ก็มีรูปลั๊กไฟให้ ตรงนู้น2จุด ตรงนี้2จุด เยอะเพียงพอแล้วมีตู้เย็น ไม่ใช่มินิบาร์นะ ตู้เย็นเลย หลังใหญ่ให้อะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันเลย เพราะว่าเพิ่งมาถึง เฮ้ย ห้องน้ำใหญ่เกินคุณนะ <laughs> ห้องน้ำกว้างมากครับ
เอาข้าวเลย
ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะ มีราวแขวนผ้า มีส้วม ชักโครก มีอ่างล้างมือ มีกระจกแต่งหน้าให้ครบ เอ้ย เหมือนจะมียาสระผมกับครีมอาบน้ำให้ด้วยครับ เฮ้ย ในนี้เหมือนมี แล้วก็มีหมวกคลุมผมครับ ครบ 1,000 บาท เลิศ แล้วที่สำคัญคือที่ชอบมากๆก็คือมีระเบียงส่วนตัวแล้วก็
วิวมาบอก
เนี่ย เพื่อนเห็นวิวแบบนี้อ่ะ เห็นวิวแบบนี้อ่ะ จากหน้าห้องอ่ะมันดีนะ ดูดิ แล้วเรามีพื้นที่ส่วนตัวเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ สะพานเราก็ยาว จริงๆสะพานเรายาวอ่ะห้องที่เราจะเอาทีแรกนะ เพื่อนหลังจากที่ดูห้องพักเสร็จไปแล้วเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมของกันแล้ว แล้วเรามาบางตะบูนหลายครั้งแล้ว แต่นี่อาจจะที่เนี่ยจะเป็นคลิปแรกที่เราทำลง YouTube แต่ที่บางตะบูนโฮมสเตย์อ่ะเขาอยู่ตรงข้ามกับ ไม่รู้ในกล้องมองเห็นไหม ที่เป็นบ้าน
ตรงหัวเรืออ่ะบอก
ตรงหัวเรือที่เป็นบ้านสามหลังอ่ะ ตรงนั้นคือน้ำเพชร น้ำเพชรโฮมสเตย์ เราเคยทำคลิปไปแล้วเพื่อลองไปหาดูใน TikTok ไม่ก็หน้าริวที่ Facebook ก็ได้ อันนั้นเขาก็ดีนะคะ กับข้าวคุณป้าทำกับข้าวอร่อย แล้วก็เป็นหลังๆเหมือนกันหลังใครหลังมัน เผื่อว่าที่นี่เต็มเพื่อนลองดูน้ำเพชรก็ได้ หรือไปดูคลิปที่เหมียวเคยทำไว้ก็ได้เผื่อชอบว่าชอบแบบไหนลองหาดูอันนี้บอกเผื่อไว้เลยไงบอกเผื่อไว้เลยโอเคไปเตรียมของแล้วก็เตรียมอุปกรณ์เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะลงแบบไหนแล้วเราจะได้ปลากันไหมลุ้นไปด้วยกันนะไป นี่ไงเพื่อนหลังที่เราเลือกเราสามารถจอดรถหลังบ้านได้เลย ว่าถ้ามากันหลายๆคนมีที่จอดส่วนรวมอยู่ตรงโน้น ไม่ต้องกังวลเรื่องรถอยู่ในรั้วของเขาหมด ได้เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ ดูที่ของเราเยอะป่ะรอบเนี้ย <laughs> ทำไมของ เยอะเหมือนเดิมมากี่วันคะ
เดี๋ยวก็กลับแล้วเนี่ย
<laughs>
3-4 วัน
นี่เป็นปลาตีนสายลับนะ เนี่ย อันนะ กระพริบตากระพริบตาโชว์ไปทีหนึ่ง คันชิมุกุนะฮะ นี่เริ่มแล้วมาถึงก็เอาเลยทำไมต้องผูกชิ่งหน้ายาวๆ
เพราะว่าเราไม่ได้ผูกสั้นไง
ขอบคุณ เดี๋ยวเราลงคันเดียวก่อนเพราะว่าน้ำยังไม่ขึ้นนะ น้ำขึ้นเต็มๆแล้ว คิดว่าจะมาหยอดตามเสาเนี่ย เดี๋ยวปลามจะมาตามเสานี่แหละ
ประจวด
เพื่อนปกติเขาได้ปลาจวดกันใช่ไหมแต่เราได้ปลาจวด เพื่อนนี้เป็นกับข้าวที่เราสั่ง จากที่โฮมสเตย์นะจ๊ะ น่ากินมากผัดพริกแกงพิเศษทะเลรวมนะคะแล้วก็มีไข่ดาวจานละ80 บาทนี่เขามาส่งให้ถึงหน้าห้องเลย
น้ำแข็งมีพลาสติก
เฮ้ย ไม่น่าทีเดียวอ่ะ เฮ้ยได้ปลาแล้ว หลุดเหรอ อุ้ยเอากุ้งไปแล้ว เพื่อนตอนนี้เป็นเวลา เกือบทุ่มแล้วนะ <laughs> สถานการณ์ก็คือตั้งแต่เดินตัวนันล่าก็เงียบยาวเลยจ้าแต่ตอนนี้น้ำขึ้นมาแล้วเกือบ2 เมตรน่ะ แต่แปลกทำไมมันเงียบจัง แต่บ้านอื่นเห็นว่าได้ปลากดอะไรกันแต่เราไม่อยากได้ปลากดด้วยเดี๋ยวมารอลุ้นกันดีกว่าอาจจะกินดึกๆมั้งที่นี่ไม่แน่เนาะเพราะว่าอังเกยบางทีกินดึก อังเกยปลาดุกอะไรเงี้ยกินดึก เดี๋ยวถ้าได้อะไรจะมารายงานเพิ่มนะจ๊ะ
โดนดึงเหรอ
มีปลาอยู่ด้วย
เหรอพ่อมีทายอยู่ คือไหม อุ้ย
เฮ้ยหลุดแล้วมั้ง โอ้ไม่น่ามีแหละเฮ้ย
หลุดแล้ว นี่ไง ปลาอะไรอ่ะเรา
นอกจากเราจะได้ไปจวดเรายังได้กุเลา อุ้ยอุ้ย ลากแรงมากค่ะเพื่อน
อยู่ด้วย ด้วยปลาอะไรวะ
ลากแรงมากคันจิ๋ว อุ้ย
มีไซส์มีไซส์
แล้วทำยังไงอะสเก็บสวิงไปแล้วโอ้โห เอาไงอะทีนี้คันจิ๋วนะฮะ
ยกดีครับ
เฮ้ยแล้วก็กินคันจิ๋วระวังมุด
อุ้ย
อุ้ยปลาดุกตัวใหญ่กับคันจิ๋ว
อุ้ยใหญ่จริง
เพื่อนต้องระวังนะตรงปลาดุกอ่ะมันมีพิษที่เงี่ยงนะ อันนี้มันแบบ ปลาดุกทะเลแล้วเนาะอันเนี้ย
ทะเลทะเล
เนี่ยมันจะมีพิษตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องตัดเงี่ยงก่อนนะเห็นไหม1จุดแล้วก็ด้านข้าง เราต้องตัดพิษออกไป2แล้วก็ฝั่งนู้นอีกอันนึง หมดแล้ว ปลาดุกตัวโคตรใหญ่เลย เพื่อนดูดิดุกทะเลไซส์นี้มาได้ไงดึกๆแล้วคือกินคันจิ๋วว่าตีคันใหญ่ๆไม่กินมันกินคันเล็กนี่ปลาดุกทะเลได้แล้วคืนนี้ เพื่อนตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วนะ เราก็ยังไม่ได้อะไรเพิ่มนอกจากปลาดุกตัวนั้น แต่คันจิ๋วโดนปลาเล็กกินตลอดเลยอะแต่ก็ไม่ได้วัดทันนะเดี๋ยวเราจะคิดว่าเราน่าจะไปนอนกันแล้ว เนาะแล้วก็พรุ่งนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะตื่นมาเก็บน้ำเช้าป่ะเพราะเราต้องไปต่ออีกหลายที่เลยแต่เดี๋ยวจะมาถ่ายมื้อเช้าให้ดูแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเช้าพรุ่งนี้เลยนะ ตอนนี้ไปนอนแล้ว สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนตื่นสายเหมือนเดิมเลย หลังจากที่เข้าไปถ่ายมื้อเช้าข้าวต้มอะไรมาให้แล้วนะ แล้วตอนนี้เราก็ติดกาแฟ เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลงานกัน เมื่อคืนเราได้ปลาดุกแล้วก็ปลา กุเลา ก็ปลาอะไรวะอีกตัวหนึ่งเล็กๆอะปลาจวด นั่นแหละ ก็ได้แค่นั้นแหละ แล้วก็น็อกนอนไปเลย เดี๋ยวเหมียวจะต้องบอก เพื่อนก่อนนะว่าที่เนี่ย เสียงเรือจะดัง ประมาณ เกือบ2 ทุ่มอะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็ไม่สามารถตีคันเบ็ดออกไปได้ไกลได้ระหว่างช่วงที่เรือวิ่งอ่ะแต่ถ้าเลยสองทุ่มกว่าๆไปแล้ว ถ้าเริ่มนิ่งแล้วเราถึงจะตีออกไปได้ แต่สุดท้ายปลาก็มากินอยู่ตรงใต้บ้านอยู่ดี ตรงใกล้ๆ แล้วก็เช้าเนี่ยเรือก็จะเริ่มมีเสียงแล้วประมาณตี 5ก็เริ่มมาแล้ว บอกไว้ก่อนว่ามันมีเสียงเรือนะ เผื่อใครแบบซีเรียสนอนยากพักผ่อนไม่เต็มอิ่มก็จะได้รู้ไว้ งั้น วันนี้เราก็กลับกันแล้ว คลิปนี้ก็จะปิดไปแค่นี้ แต่เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ ดูคลิปนี้จบ รอติดตามคลิปหน้าด้วยนะจ๊ะ ไป บ๊ายบาย